สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ วันนี้แอดมินโรสจะพามาชมรถอยู่ที่สาขาสุขเกษมนะคะ ตรงข้ามกับตชดสกลนครของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้แอดมินโรสก็จะพามาชมรถนะคะอ่ะรถที่สาขาสุขเกษมนะคะ ลูกค้ามีจอดให้เลือกมากมายเลยนะคะ หลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะ หรือจะเป็นกระบะตอนเดียวแคบสี่ประตูเรามีหมดนะคะ แล้วก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อด้วยนะคะ ลูกค้าที่สำคัญเนาะสามารถเข้ามาชมรถกันได้นะคะ หรือจะเข้ามาทดลองขับได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ในส่วนเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ อ่านี่นะคะหน้าร้านเราเนาะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีต่ำปีสูงนะคะ รุ่นไหนเราก็มีนะคะ ขอเพียงแค่สอบถามกันเข้ามานะคะอ่าและตัวนี้ก็จะเป็นรถคอกนะคะโซนนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นรถตักดินนะคะ รถตักดินเราก็มีรถคอกนะคะ หรือจะเป็นรถอ่าติดตู้ทึบเราก็มีนะคะนี่ไม่ใช่ว่ามีแค่เก๋งหรือกระบะนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เราอ่ายินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะคะ เรามีทีมแอดมินและทีมเซลล์มืออาชีพคอยให้คำแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าสามารถกดสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้แอดมินรถจะพามาชมรถเก๋งแบรนด์หลักนะคะ นี่เลยคันนี้นะคะ วันนี้แอดมินจะพามาชมคันนี้นะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Yaris ปี สองพันสิบห้า นะคะ ลูกค้าสวยๆกันเลยนะคะ คันนี้สีแท้สีเดิมเลยนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ ลูกค้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ของเรารถของเราทุกคันนะคะ การันตีได้เลยนะคะ ลูกค้ามีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะเราไม่ได้ทิ้งลูกค้านะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะในส่วนของไฟตานะคะ ไฟส่องสว่างด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าตัวนี้ส่องสว่างปกตินะคะ แล้วก็ในตัวของด้านล่างนะคะ ที่เป็นอ่าไฟตัดหมอกตัวนี้ยังไม่มีนะคะ แต่ลูกค้าสามารถเข้าไปแต่งเพิ่มได้นะคะ ลูกค้าอ่ะกระจังหน้าเขาก็ออกแบบมาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้เนาะนี่รถของเราคัดเกรดทุกคันนะคะ เราไม่ได้ย้อมแมวขายอย่างแน่นอนนะคะ เข้ามาดูกันได้นะ หรือจะมาทดลองขับได้นะคะอ่าในตัวของล้อแม็กตัวนี้แม็กตรงรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าเป็นแม็กแท้ของ Toyota เลยนะคะ อ่ะ ในตัวของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ปลายกระจกให้นะคะ ตัวกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้ด้านบนนะคะยังไม่ได้ติด ตัวกันสาดให้นะคะ หากลูกค้าอยากติดก็สามารถไปแต่งเพิ่มติดเพิ่มได้นะคะ และในตัวที่จะเปิดประตูนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ เป็นสีโครเมียมนะ หรือใครที่อยากจะไปใส่ตัว ครอบกันเล็บขีดข่วนได้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถไปใส่ได้นะคะ ก็จะช่วย เซฟเรื่องสี ของตัวรถนะคะ ไม่ให้มีรอยขีดข่วน เวลาเราเปิดประตูเนาะ เล็บจะไปข่วนกับสีรถก็จะทำให้เป็นรอยขีดข่วน หรือเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ รอย เล็บแมวข่วนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยเหรอ <laughs> ค่ะ นั่นแหละ ก็ตามนั้นนะคะ สามารถไปใส่ครอบได้นะคะ ลูกค้า อ่ะ และก็ตัวด้านหลังของตัวรถนะคะ ก็ออกแบบมาได้สวยเลยนะคะ ไฟท้ายเขาก็ดีไซน์ออกมาได้สวยกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเข้ากับตัวรถมากนะคะ ลูกค้า ก็ทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ นี่ออกแบบมาได้มีการโค้งเว้าสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ได้เหมือนไม่เหมือนรุ่นอื่นนะคันนี้นะ อ่า แล้วก็ในตัวของด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะคะ ซึ่งมีสปอยเลอร์เล็กๆให้นะคะ ด้านบนนะคะ และก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามติดอยู่ด้านในให้ด้วยนะคะ ตามนี้เลยนะ ตัวนี้ก็ส่องสว่างปกตินะคะ อ่า ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหนเนาะ อ่ะ ก็กว้างพอสมควรนะคะ แล้วก็มีที่วางของให้ด้วยนะคะ ตรงนี้หรือถ้าเห็นว่าเกะกะก็สามารถถอดออก เอ่อ ถอดเก็บได้นะคะ ตัวนี้นะ อ่า และในตัวของด้านล่างตัวนี้ก็จะมี นี่เลยนะคะ มีล้ออะไหล่นะคะ พร้อมกับชุดแม่แรงให้นะคะ ตามนี้เลยนะ คันไหนที่ไม่มีเราก็มีให้นะคะ อ่า ตัวนี้ ไฟห้องด้านหลังก็ส่องสว่างปกตินะคะ ด้านล่างก็จะมีไฟทับทิมให้ด้วยนะ อ่า ด้านซ้ายทั้งซ้ายและขวานะคะ ไปเดี๋ยวเราไป มาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ ลูกค้ามีปุ่มเพิ่มลดเสียงได้จากตรงอ่า ข้างพวงมาลัยตรงนี้เลยนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ โหมดต่างๆก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ จากตัวนี้นะอ่ะแล้วก็ หน้าจอแสดงผลก็เช่นเคยนะคะ ตามนี้เลยเนาะ มีตัววัดรอบ ตัววัดความเร็ว และก็ ตัว นี่เลยนะคะตัวนี้เป็นตัวแจ้งเตือนน้ำมันนะคะ ในตัวของตรงกลางนะคะ คอนโซลด้านตรงกลางนะคะ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าเป็นเครื่องเล่นแบบธรรมดาอยู่นะคะ ลูกค้า อ่า รับ สัญญาณ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แล้วก็สามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้นะคะ และเพิ่มเติมก็คือมี อ่า ช่องเสียบ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าเสียงลำโพงก็ออกดังปกตินะอ่า แอร์เขาก็ออกแบบมาได้โอเคพอสมควรนะคะ แล้วก็ในตัวของแอร์ตัวนี้เป็นตัวปรับแอร์แบบ แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถกดปุ่มออโต้มันก็จะปรับ อ่าอุณหภูมิให้เราอัตโนมัตินะคะ และก็ด้านล่างตัวนี้ อ่ะ จะเห็นว่ามีช่องเสียบชาร์จไฟให้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ที่วางของเล็กๆนะคะ สามารถวางของได้ อ่าเก็บโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้นะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ตัวนี้ อ่าตามนี้เลยเนาะ และในตัวของเบาะนะคะ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะ แต่งลวดลายด้วยตะเข็บด้ายแดงนะคะ สวยๆกันเลยนะ และก็ในส่วนของพนักพิงนะคะ ก็มีลวดลายเล็กน้อยนะคะ สวยงามนะ ตัวนี้ อ่า ก็ในตัวของพนักพิงตัวนี้ก็สามารถระบายอากาศได้ดีนะคะ ไม่ทำให้ร้อนเหนอะหนะนะคะ เวลานั่งนานๆเนาะ ด้านหลังก็เช่นกันนะคะ ก็สามารถบรรจุได้ถึงสามคนนะคะ ในตัวของ อ่าที่พักศีรษะตัวนี้สามารถปรับเลื่อนลงได้นะคะ นี่ ด้านหลังก็กว้างนะ เบาะก็สามารถพับเก็บได้นะคะ ด้านหลังพับเก็บลงแล้วก็สามารถบรรทุกของได้เยอะนะ เบาะด้านหลังเนาะ โอเค หากใครต้องการที่จะดูรถนะคะ หรือสอบถามข้อมูลต่างๆ ก็สามารถ inbox ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าเรามี ทีมแอดมินและทีมเซลล์คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ในช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็หากลูกค้าอยากดูรถก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ของเรามีทั้งหมด เจ็ด สาขานะคะ ลูกค้าอยู่ที่เขตไหนอำเภอไหนก็ลองสอบถามกันได้นะคะ เข้าไปในสาขาที่ใกล้ๆได้เลยนะคะ หรือไม่สะดวกเข้ามาเราก็มีทีม นำรถไปให้ลูกค้าดูถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้า ปรึกษากันได้นะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ให้คิดถึงเรานะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ รถของเราการันตีทุกคัน ไม่แท้ไม่มีกอนะคะ ลูกค้า อ่าโอเค เดี๋ยววันนี้แอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถคันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ